กระดูกหมูตุ๋นยาจีน ดูดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรงนี่พี่บ่าวบอกเลยว่าสูตรนี้ทำเสร็จแล้วจะได้น้ำซุปที่มีความหอมรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากพี่น้องวิธีการก็ไม่ยากไปดูกันเลยอันดับแรกนะพี่บ่าวก็จะเอาเห็ดหอมมาแช่ก่อน ทุบเข้าไป ต่อมา ในส่วนของเครื่องยาจีนนะพี่น้องนี่มีหลายชนิดเลยในซองนี้ ก็เทลงมาหนึ่งซองนี้เป็นซองใหญ่นะก็25 บาท ในนี้ก็มี ปักกี้ มวยจั่วนะ นี่ก็เป็นตังเซียม นี่เง็กเต็ก เม็ดแดงๆก็เกากี้นะแล้วก็มี เห็ดหอมให้มาขนาดนี้พี่น้อง เอาละวิธีการเขาแนะนำว่าให้เราแช่น้ำไว้ก่อนสักประมาณ10 นาที ข้อดีก็คือเหมือนกับเราได้ล้างมันด้วยนะพี่น้อง ทั้งเห็ดหอมแล้วก็เครื่องยาจีนนะก็แช่น้ำไว้ขั้นตอนต่อไปก็จะต้มน้ำนะ พี่บ่าวก็จะต้มน้ำ2 ลิตร ระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็ไปล้างหมู พี่บ่าวก็ซื้อกระดูกใบพายมา 1,350 กรัม ก็ล้างให้น้ำเนี่ยมันใสขึ้นมาเลยพี่น้อง ก็ล้างให้น้ำใสแบบนี้เลย ถ้าใครจะขยำเกลืออีกรอบนึงก็ได้นะ เอาละก็ได้แบบนี้เดี๋ยวไปหั่นกัน ก็เป็นกระดูกใบพายแบบนี้ หั่นลงไปเล็กใหญ่ตามความชอบนะพี่น้อง พี่บ่าวก็หั่นประมาณครึ่งนิ้ว ได้แบบนี้ เอาละเดี๋ยวพี่บ่าวหั่นส่วนนี้เสร็จนะไปดูขั้นตอนต่อไป พอหั่นกระดูกเสร็จนะน้ำก็เดือดพอดี ก็ใส่ลงไปพี่น้อง ถ้าเราใส่ช่วงน้ำที่เดือดเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการลดกลิ่นคาว ทีนี้ก็ต้มเดี๋ยวพอน้ำเดือดสัก5 นาทีเนี่ยก็จะมีฟองเดี๋ยวเรามาตักฟองกัน ระหว่างนี้เราก็มาหั่นเห็ดหอม ถ้าดอกเล็กก็หั่น3นะดอกใหญ่ก็หั่น4ไปเลย เห็ดหอมก็หั่นเรียบร้อย ในส่วนของเครื่องยาจีน ก็ซาวน้ำนิดนึงประมาณนี้แล้วก็เอาน้ำไปเท เหมือนกับว่าเราได้ล้างนะพี่น้อง พอต้มมาระยะหนึ่งนะก็จะเกิดฟองแบบนี้ถ้าเราต้องการให้น้ำใสน่ากินก็ตักออกเลย เราก็เปิดไฟไม่ถึงกับต้องให้น้ำเดือดมากนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าน้ำเดือดแรงเกินไปน้ำมันจะขุ่น ก็ต้มต่อมาประมาณ2 นาทีนะเนี่ยก็มีฟองเกิดขึ้นมาอีกแบบนี้เราก็ตักออกไป ติดน้ำไปบ้างไม่เป็นไรนะพี่น้องนะ ว่าถ้าหากว่าน้ำน้อยไปเดี๋ยวเราเติมได้ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันมันจะหายไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีออกมาเยอะ เอาละประมาณนี้ ทีนี้ก็ใส่เครื่องยาจีนลงไปเลย คลุกลงไป เครื่องปรุงพี่น้องใส่ไปเลย ซอสฝาเขียวทั้งหมด 3 ช้อน ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนเหมือนกัน เกลือ 1 ช้อนชา ผงปรุงรส พี่บ่าวใส่ไป 2 ช้อนชา บางเมนูพี่บ่าวก็ใส่บางเมนูก็ไม่ใส่นะพี่น้อง ในส่วนนี้ก็ตามชอบพี่น้องจะไม่ใส่ก็ได้ สำหรับเห็ดหอมพี่บ่าวไม่ใส่น้ำเพราะว่าใช้เห็ดหอมในปริมาณที่เยอะ ถ้าใช้เห็ดหอมน้อยๆพี่น้องใส่น้ำที่แช่ลงไปได้ หน้าตาเป็นแบบนี้ พี่บ่าวบอกเลยพี่น้องว่าสูตรที่พี่บ่าวทำเนี่ยอร่อยลงตัว ทีนี้พอเราต้มน้ำเดือดขึ้นมารอบนึงก็จะลดไฟ ให้เหลือแค่ตรงกลางแบบนี้ แล้วใช้เวลาต้มต่อไปอีก 1 ชั่วโมง 20 นาที โอ้น้ำในหม้อก็จะเดือดประมาณนี้ ก็รวมเวลาในการต้มตั้งแต่ตอนแรกก็ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ผ่านไป 1 ชั่วโมงกับ 20 นาทีพี่น้อง ดู ความน่ากิน อียอ และทีนี้ก็ต้องชิม รสชาติอร่อยลงตัวเป๊ะๆเลยพี่น้อง ของพี่บ่าวไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว แต่ละคนนะก็มีความชอบที่แตกต่างกันดังนั้นนะช่วงนี้ถ้าพี่น้องทำก็ปรุงเพิ่ม ก็จะเหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาทีนะความเปื่อยของหมูนะก็จะได้ระดับที่ต้องการ เช่นเดียวกันถ้าพี่น้องชอบเปื่อยมาก ก็ต้มต่อไปแค่นั้นเอง ระหว่างที่ต้มเนี่ยพี่บ่าวก็เติมน้ำไป1 รอบนะพี่น้อง มาดูว่าหมูของเราเปื่อยได้ที่หรือยังนะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ความชอบเลยพี่น้อง นะก็ขึ้นอยู่ความแข็งแรงของฟันด้วย อย่างเงี้ยพี่บ่าวคิดว่าโอเคแล้วของพี่บ่าว นะประมาณนี้ ไม่ถึงกับเปื่อยเกินไปนะ ถ้าเปื่อยเกินไปเนี่ยความหอมมันก็จะหายไปด้วย ละเดี๋ยวพี่บ่าวตักใส่ถ้วยให้ดู พี่บ่าวจะเขียนสูตรไว้ให้อย่างเป๊ะๆเลยพี่น้องนะ อร่อยแน่นอน นอกจากกระดูกใบพายนะพี่น้องจะใช้เป็นกระดูกซี่โครง ก็ได้ ประดับผักชีลงมานิดหน่อยนะพี่น้อง เพื่อให้ถ่ายรูปสวยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับเมนูกระดูกหมูตุ๋นยาจีนพี่น้อง พี่บ่าวแนะนำพี่น้องไปลองทำเลยเมนูนี้ ได้น้ำซุปที่หอมแล้วก็อร่อยมากนะ พี่น้องดู ย่อ น้ำซุปสีแบบนี้นะ เหลืองออกทองๆหน่อย แล้วดูความเปื่อยนะ ทุบลงไป ได้แบบนี้เลย ลองทำดูพี่น้อง พี่บ่าวบอกเลยว่าน้ำซุปเนี่ยหอมแล้วก็อร่อยมาก เอาละก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจอีกหนึ่งเมนูนะ แล้วพบกับเมนูอื่นๆของพี่บ่าวได้อีก วันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง